ก็ตัวนี้ที่เห็นนะเป็นปืนหนังสติ๊กตัวใหม่นะรุ่นสไลด์ได้นะครับ ก็คือสไลด์ยังไงก็คือเป็นชุดแบบนี้นะฮะ อุปกรณ์เท่าที่เห็นอย่างนี้เลยนะฮะ มีตัวพันท้ายนะครับ เป็นตัวเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์พร้อมยิงนะครับ ชุดนี้ วิถีกระสุนแรงต่ำผมทดลองดูแล้วนะแน่นอนมากนะครับ แล้วก็อยู่ที่เราตั้งเลเซอร์นะฮะจุดนี้มีเลเซอร์แถมให้นะครับ มีอุปกรณ์เป็นแบบนี้เลยนะครับ มีเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็คือจะมีลูกเหล็กนะครับมีชุดลูกเหล็กแล้วก็เป็นพวกลูกแก้วให้นะครับ อย่างนี้ นะครับ แต่ก็มีจำนวนให้นะครับ มีแล้วก็ แถมยางชุดหนึ่งให้เป็นแบบนี้นะครับ ใส่ข้างละ4เส้น ข้างละ3มิลนะครับ รวมก็คือเป็น8แรงดึงนะครับ สามารถเพิ่มเติมได้นะครับเมื่อวานผมก็เพิ่มเติมก็เป็นเท่าหนึ่งเลยนะครับ8เป็น16นะครับ ก็ลอง ชมดูก่อนนะฮะเวลาใช้งานนะครับ มีตัวกดล็อกด้านล่างตัวนี้นะครับ เป็นชุดแบบนี้นะเท่าที่เห็นนี้นะครับ กดตัวนี้นะกดข้างล่างกดปุ๊บมันก็จะเลื่อนไปแบบนี้เลยฮะเลื่อนเห็นไหมฮะเลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยมันจะล็อกแบบนี้ครับฮะ พอเราล็อกเสร็จแล้วนะครับ เอาลูก ผมจะแนะนำขั้นตอนการใช้งานนะครับ ถ้าเป็นลูกเหล็กนะครับ ลูกเหล็กแล้วก็ใส่ไปที่ตรงกลางนะครับ สังเกตตัวยางรองมันจะมีจุดตรงกลางโฟกัสให้นะครับ ลูกปืนมันจะได้วิถีมันจะได้แม่นนะครับ ใส่ตรงกลางแบบนี้แล้วก็บีบไว้นะครับ แล้วก็ อาจจะดันเข้าแบบนี้เลยก็ได้ หรือว่าเรากดไกนะครับ กดไกให้ง้างชุดนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่ตรงกลางนะครับ กด เนี่ยครับจะดังแกลกนะฮะ อันนี้ก็คือล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ แล้วก็เลื่อนผมเลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะสองมือเลยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้ชายก็พอได้อยู่ เพราะว่ายางแข็งแรงมากนะครับ เวลาใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับ เรื่องก็คือกดที่เลเซอร์นะครับปุ๊บนะฮะเห็นไหมฮะมันจะติดขึ้นมาแล้วเลเซอร์นะครับ เปิดปิดตั้งได้นะครับ ซ้ายขวาลงตามอะไรต่างก็คือเรายิงดูก่อน ยิงแล้วก็ตั้งเลเซอร์ไปตามตรงที่เราจุดที่เราโดนนะครับ นะ อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงไหวออกแต่ไหม <laughs> นะเดี๋ยวลองเห็นด้านตรงปลายๆเดี๋ยวมันจะเล็งจากยิงด้านนี้นะครับเท่าที่ผมตั้ง เดี๋ยวลองดูจะพอเห็นเลเซอร์มันเห็นไหมจุดแดงๆอยู่นะผมจะลองยิงดูสักเอาตัวนี้กัน เห็นไหมด้านขวานะครับ ใส่ลูกใหม่ก็คือเลื่อนก็กดไปประมาณนี้นะครับ มีลูกที่ใส่ได้ก็เป็นพวกลูกดินลูกอะไรต่างๆนะครับหรือจะเป็นลูกแก้วอย่างเงี้ยนะครับใส่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดไกด้านล่างง้างเพื่อจะง้างตัวนี้ออกได้นะครับ ถ้าเราไม่กดไกมันก็จะง้างไม่ได้มันเหมือนกับจะล็อกลูกกระสุนแบบนี้นะครับ กดล็อกนะครับดังแกลกเห็นไหมฮะเสร็จแล้วก็เลื่อนนะครับ หรือไม่ก็คือให้เรากดลงกับพื้นแบบนี้นะครับ ใช้เท้าเหยียบ ตรงนี้ออกแบบไว้เท้าเหยียบนะครับ พอเราเหยียบเสร็จแล้วก็กดตัวนี้ลงนะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นอย่างเงี้ยเท้าเหยียบแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็ได้เหมือนกันสำหรับแรงก็คือสำหรับเด็กผู้ชายแรงต่างเด็กที่เขาใช้นะครับเรียวแรงมาเยอะเขาก็ใช้เหยียบเอาแต่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ใช้อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมฮะ พอเห็นเลเซอร์ไหมผมจะยิง ด้านขวาเป็นขวดผมไม่เอาขวดเอาตรงเบียร์ก็ตรงกลางนะ ตรงกลางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูเลือกเป้ากันนะครับ ให้ดูนะครับ โอเคนะฮะ ใส่ปุ๊บนะครับ ราคาที่ผมแจ้งก็คือผม ประเดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้จะเอาจริงเอาจังด้านนี้ด้วยนะครับเอาเข้ามาใหม่นะครับสั่งมาเยอะมากนะครับแล้วที่จะเข้ามานะครับ
จองหมดแล้ว
แต่ตัวนี้เปิดตัวก็คือให้ราคาไม่แพงนะครับ เอาเป็นราคาตัวเปิดตัวก็คือให้อยู่ที่ 1,900 นะครับ 1,990 บาทนะครับโอเคล็อกเรียบร้อยนะฮะ ปึ๊บแบบนี้ฮะล็อกดูอุปกรณ์นะครับ ตัวไกเป็นไกกล่องนะครับเป็นไกกล่องเหมือนไกง้างนะฮะมันจะกดง่ายนะครับเป็นระบบของเขาเลยนะครับ ตัวยางเป็น8แรงดึงรุ่นนี้นะครับความยาวนะครับ รวมส่งนะฮะ 1,990 บาทตัวชุดนี้นะครับอุปกรณ์นะครับมีตัวเลเซอร์มีอุปกรณ์พร้อมชุดเป็นชุดรางแรงต่างครบเลยนะครับ แล้วก็มีตัวยางแถมให้ก็คือเป็นชุดแบบนี้อย่างนี้ฮะ ตัวยางให้นะครับแถมให้อีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับสามารถเพิ่มเติมนะครับอยากให้แรงกว่านี้ถ้าจะใช้ทุนนี้ก็เราก็ มัดให้สั้นลงเท่านั้นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ4 นาทีกว่านะจะไม่ให้เกิน5 นาทีเดี๋ยวจะส่งในไลน์เดี๋ยวไปดู ดูเป้าแรงต่างนะฮะเนี่ยตัวขวดขาวๆเท่าที่เห็นนะครับเห็นไหมเลเซอร์ผมขวดอยู่ตรงเดี๋ยวนะฮะอย่าฮะอยู่ตรงปลายมือตัวนี้นะครับ กระเด็นเลยนะ <laughs> เอายังได้อีกครึ่งนาทีผมจะลองดู เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับอยู่ในป้ายราคาแรงต่างเดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ ใส่ยางปุ๊บนะครับล็อกนะครับเสร็จแล้วก็กดไกตัวนี้นะครับปุ๊บนะครับ นะ ถอยนะฮะไปดูกัน นะฮะเห็นไหมฮะ โอเคเด้อนะครับอย่าลืมนะครับฝากด้วยนะฮะถ้าเกิดสนใจลูกค้าสนใจตัวใหม่ของช่างคำนะก็คือเป็นตัวปืนรุ่นสไลด์นะฮะแล้วก็มีตัวปืนด้านนี้
ครับวันนี้ทำอันนี้ให้
โอเคขอบพระคุณ หมดเวลาแล้ว